สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขณะนี้ดิฉันได้เดินทางมาบริเวณเส้นทาง ซึ่งเลาะชายเขาเส้นทางนี้จะเห็นได้ว่าเป็นเส้นทางเล็กๆ เป็นเส้นทาง ซึ่งรถไม่สามารถสวนทางกันได้ ก็เป็นเส้นทางลูกรัง การเดินทางก็ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมกรุณาดูคลิปนี้ให้จบก่อนอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วย เนื่องจากว่าดิฉันเป็นไข้หวัดมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วเสียงก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือแหบแห้งไปบ้าง คงเป็นที่อากาศร้อนก็ดื่มน้ำเย็นตลอด ทำให้การ เป็นหวัดไม่ค่อยหายสักเท่าไหร่ ผลการตรวจก็ไปตรวจโควิดมาไม่พบเชื้อประการใด แต่สาเหตุที่เป็นไข้หวัดไม่ค่อยหายก็อาจจะเป็นที่ว่าดื่มน้ำดื่มที่เป็นน้ำที่เย็นจัด คุณหมอก็แนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นก็ ทางดิฉันก็ไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่กับการดื่มน้ำอุ่น ก็เลยทำให้การเป็นหวัดไม่ค่อยหาย ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ หากว่าเสียงอาจจะแหบแห้งหรือไม่พูดไม่ชัดเจน ค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้ไม่ทราบว่าจะเจอตัวเลขตามที่คาดหวังไว้ไหม เนื่องจากมีคนเขาแนะนำให้ขึ้นไปดูตัวเลข ซึ่งอยู่ข้างบนเขาบอกว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเป็นตัวเลขที่นำไปสู่การให้โชคกับเขา วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามล่ามาหาตัวเลขให้กับท่านผู้ชมบ้าง เผื่อว่าตัวเลขนั้นจะย้อนกลับมาออกอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามให้จบคลิปด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนซะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดได้เดินทางเข้ามาบริเวณโบสถ์แห่งนี้ ซึ่งเป็นเนินเขา ซึ่งไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ ก็เลยเอารถขึ้นมาจอดบริเวณข้างๆ แล้วทำการเดินสำรวจเพื่อ หาตัวเลขให้กับท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้แอดยังไม่มองเห็น ตัวเลขตรงไหนเลย ท่านผู้ชมช่วยกันดูสิคะว่ามีตัวเลขตรงไหน อยู่บ้าง ค่ะ เดี๋ยวจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอตัวเลขแล้วแอดจะส่องตัวเลขนั้นให้กับท่านผู้ชมทันทีเลยนะคะ บริเวณนี้ไม่เห็นมีตัวเลขอะไรเห็นมีเลขพ.ศ. 2524 อยู่ แต่ก็ไม่น่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งพบว่ามีตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสะดุดตา ก็คือตรงนี้นะคะท่านผู้ชมคะ นั่นก็คือตัวเลขที่อยู่บริเวณแท้งน้ำนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ น่าจะเป็นตัวเลขที่เขาบอกว่าให้ตามมาดูใช่ไหมคะ ตัวเลขนี้มองไม่ชัดเดี๋ยวลองส่องเข้าไปใกล้ๆสิคะว่าเป็นตัวเลขอะไร เห็นคล้ายๆเลข0แล้วก็เลข8เนาะ มีช่องกากบาทอยู่ด้วยค่ะ แอดส่องให้ดูแล้ว น่าจะเป็นเลข9ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมคะเลข9ใช่ไหมคะ เลข9เลข0แล้วก็เลข9อีกตัวหนึ่งแต่คล้ายๆว่า9ตัวนี้จะเป็นเลข8ซึ่งเป็นตัวเลขที่เส้นหมึกหายไปก็น่าจะเป็นเลข8แต่มีเลข2ถ้าปอปลาตัวนี้มองไปต่ำลงก็จะเห็นเป็นเหมือนเลข2นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เห็นตัวเลขเป็นตัวใด ก็นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยก็ขอให้ท่านผู้ชมจงสมหวังมีโชคมีลาภได้ตัวเลขนี้เป็นแนวทางในการนำไปคิดพิจารณา ผิดถูกประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการนำไปสู่การเสี่ยงโชคก็แล้วกัน ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภและโชคดีขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ